สวัสดีครับ อี พี นี้เจอกับผมช่าง เอ็ม Air Clean นะครับ วันนี้ผมมีสาระน่ารู้มานำเสนอนะครับ หลายๆคนจะถามว่าทำไมต้องล้างแอร์นะครับ เพราะ แอร์เป็นจุดศูนย์รวมของเชื้อโรคเชื้อรานะครับ เมื่อเกิดการหมักหมมสะสม ตัวคอยล์เย็นก็จะเป็นแหล่งกำเนิดเชื้อโรคที่ดีเลยนะครับ การล้างแอร์มีหลายแบบหลายวิธีการนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกนะครับ แต่ทำไมต้องล้างแอร์กับ Air Clean นะครับ Air Clean แตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงนะครับ เพราะหนึ่ง Air Clean มีนวัตกรรมการใช้กล้องในการล้างแอร์ครับ ซึ่งสามารถชอนไชเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุมทำให้เกิดการล้างแอร์ได้สะอาดทั่วถึงนะครับ อย่างที่สอง Air Clean มีนะครับน้ำยาที่สกัดจากเปลือกส้มไม่มีส่วนผสมของโซดาไฟหรือสารกัดกร่อน อย่างที่สามมีใบรับประกันหลังการล้างนะครับ ห้าพัน กิโลเมตรหรือ สาม เดือน อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับนะฮะอย่างที่สี่ได้รับการรับรองจากลยสทและวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองว่าหลังจากล้างแอร์แล้วสามารถเปลี่ยนน้ำมันได้จริงนะครับ อย่างที่ห้านะครับใช้เวลาในการล้างน้อย หนึ่งคันไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อย่างที่หกนะฮะลูกค้าสามารถยืนดูได้ทุกขั้นตอนในการล้างสำคัญที่สุดครับ อย่างที่เจ็ดก็คือนะครับไม่รื้อคอนโซลถอดอุปกรณ์เพียงบางชิ้นเท่านั้นนะครับ นี่คือการล้างแอร์ของ Air Clean หลังจากเราทำการล้างแอร์ให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ เราจะใช้ผลิตภัณฑ์โอดอนะครับ เพื่อปรับสภาพห้องโดยสารให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับผมโอดอมีคุณสมบัตินะครับมาปรับสภาพห้องโดยสารฆ่าเชื้อโรคทำให้ห้องโดยสารมีอากาศที่สดชื่นปราศจากเชื้อโรคครับผมก่อนจากการวันนี้รบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Wizard ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ